คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ผมต้น Blue Tiger เหมือนเดิมนะครับ อ่า เมื่อเมื่อเช้าก็ได้ออกไป ปั่นจักรยานมาเรียบร้อยนะครับ เป็นระยะทางปกติของเราก็คือผมจะปั่น สามสิบห้า กิโลทุกวัน อ่า วันเว้นวันไม่ได้ทุกวันนะครับ ก็อ่า ตอนนี้เราก็มาดู เดี๋ยวเราจะไปดูว่าน้ำหนักที่ที่เรา จะมาชั่งดูเนี่ยว่าตอนนี้ผมลดลงไป หรือเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ challenge สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ เดือนแปดนะครับ มาดูการ challenge น้ำหนักของเรานะครับ เมื่อกี้ไปปั่นมานะครับ เรามาชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ไม่ได้ชั่งมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ ครับผม ตอนนี้เราก็ไปดูการชั่งน้ำหนักกันมาแล้วนะครับ ว่าผมเนี่ย น้ำหนักที่เท่าไหร่นะครับ ก่อน challenge เนี่ยก็คือน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ถ้าใครอยากดู ตั้งแต่แรกเนี่ยในการ challenge ของผมเนี่ยไปดูตามลิงก์เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ว่าน้ำหนักก่อนหน้าที่จะมาชั่งวันเนี้ย น้ำหนักที่เท่าไหร่นะครับผม จนถึงวันเนี้ยก็คือเท่าที่ ประเมินตัวเองนะครับในการลดน้ำหนักนะครับ ก็คือยัง ยังไม่ตรงตามเป้าที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ ก็คือจริงๆอยากจะให้มันเยอะกว่านี้แต่มันได้แค่นี้เนื่องจาก ก็คือตามที่ผมวิเคราะห์ก็คืออายุนะครับหนึ่งอายุของเราเนี่ยตอนนี้ก็ หลักสี่ปลายๆแล้วนะครับ จะเข้าพระรามห้าแล้วนะครับ ก็คือ ถ้าเดินตามท้องถนนเขาก็เรียกลุงแล้วนะครับ ตอนนี้เราผมเนี่ยก็คือคิดว่าอายุมีส่วนในการลดน้ำหนักส่วนหนึ่งแล้วก็การกินที่ยังไม่ปรับเปลี่ยน ลักษณะนิสัยทางการกินที่จะกินพวกของทอด แล้วก็กินอาหารที่เหมือนกับ น้ำมันเยอะๆพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยตั้งแต่วันนี้ผมคิดว่าผมจะปรับเปลี่ยนการกินเป็นพวกอาหารที่มัน หนักไปทางต้มนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะไปดูสินค้าที่เรา จะไปรีวิวราคานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผมจะรีวิวสินค้าตัวไหนนะครับผมโอเคแล้วเราไปดูกันวันนี้ก็มา รีวิวราคาสินค้าเหมือนเดิมนะครับ ตาม ตามถนัดของเรานะครับ บางทีลูกค้าถามมา โอ้รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็มีวันนี้ผมผมเดี๋ยวแจ้งก่อนว่าวันนี้เราจะมารีวิวราคาสินค้าแบตเตอรี่ ซึ่งมันมีเยอะแยะมากเลยถ้าเป็นแบตเตอรี่ของ วิทยุสื่อสารเนี่ยมีแทบทุกรุ่นเลยมีเป็นผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยอะครับเป็นร้อยรุ่นนะครับ เราจะมาดูกันเป็น หลักๆที่ขายกันเยอะๆใน ในกลุ่มของของแอป Shopee หรือ Lazada นะครับ วันนี้เนี่ยตัวแรกเลยนะครับ เรามาดูราคาของตัว อ่าตัวนี้จะเป็น ไอ ซี สามร้อย ซี หรือ ไอ ซี สองร้อย ซี อ่าแบตเตอรี่ตัวเนี้ยอ่าจะขายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ มันใช้กับรุ่น Hamtech ไอ ซี สองร้อย ก็ได้ ไอ ซี สองร้อย ไอ ซี สามร้อย ก็จะหน้าตาคล้ายๆกันแต่คนละสีนะครับ หลักๆ ถ้าเป็นเครื่องเถื่อนนะครับ เขาจะเป็นตีตามมาเป็นตระกูลไอ ไอคอมเลยนะครับ ไอคอม แล้วก็เป็นเครื่องที่ไม่มีทะเบียนอ่ะ แต่ส่วนมากเขาจะหาแบตรุ่นนี้กันเยอะ เพราะว่าราคาเครื่องมันถูกนะครับ แต่แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ จริงๆเราจะมีคลิปหลังแถมไปให้ด้วยนะครับ บางรุ่นก็มีนะครับ บางรุ่นก็ไม่มีต้องดูในในรูปนะครับผม แต่ส่วนมากหลักๆจะแถมคลิปหลังไปนะครับ อ่า ทีนี้มาดูตัวที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็น ไอคอม ศูนย์เก้าสอง ที่ไม่มีทะเบียนอีกเหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องเถื่อน แต่ก็คือจะมีเครื่องที่มีทะเบียนอย่างตัว Viper อ่า Fujitel เอฟ บี สี่ เอฟ บี ห้า นะครับ อ่า ไอ ซี สองเก้าศูนย์ ไอ ซี สองเจ็ดศูนย์ มันต่างกันตรงสีนะครับ ถ้ารูปร่างเครื่องสีดำ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็มีสีดำจำหน่ายนะครับ ก็ต้องเลือกเอาใน Shopee กับ Lazada ก็มีให้เลือกนะครับ ทั้งสีแดงสีดำ ก็จะมีคลิปหลังแถมไปเหมือนกันนะครับ ราคาตัวนี้ก็เท่ากับ ไอ ซี สองร้อย ครับ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมผมเลือกเอามาหลักๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับที่ซื้อขายกันเยอะๆเลยก็จะเป็น ไอคอม นะครับ ไอคอม ตัวนี้จะเป็น ไอคอม ของตัว แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ หรือถ้าเป็นเครื่องดำก็จะเป็น วี แปดสิบ หรือถ้าเป็นรุ่นปัจจุบันก็จะเป็น วี แปดหก สามารถใช้ได้นะครับ วี แปดหก ที่มากับเครื่องก็จะเป็นจะเป็นถ่านลิเธียม แต่ผมไม่ได้รีวิวแบบลิเธียมนะครับ จะเป็นถ่านแพ็คอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็แถมแถมคลิปหลังให้เหมือนเหมือนกันนะครับผม ก็จะมีมีแค่สีเดียวสีดำนะครับ สีแดงไม่มีนะครับผม อ่า มาดูตัวต่อไปนะครับ เป็น ไอคอม วี แปด นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวแดงก็จะเป็น สาม เอฟ จี เอ็กซ์ ราคาก็เท่ากับตัว ไอคอม แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ แหละครับ ตัวก้อนหนึ่งก็อยู่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะแถมคลิปหลังไปให้ด้วยนะครับ คลิปหลังก็จะมีน็อตในในในถุงคลิปหลังก็จะมีน็อตให้สองตัวนะครับ น็อตก็ใส่เข้าไปได้ อย่าทำหายนะครับ แต่ส่วนมากแล้วคลิปหลังเนี่ยก็จะมีอยู่ในเครื่องเก่าของลูกค้าหมดแล้วครับ แค่ถอดมาใส่ใหม่ แต่ตัวที่ให้ไปใหม่ก็เก็บไว้เป็น spare ได้นะครับผม เพราะว่าในชุดจะมีแถมไปให้นะครับผม ทีนี้มาดูตัวรุ่นเก่าบ้างนะครับ อ่า รุ่นเก่าก็จะเป็น ไอคอม สอง จี นะครับ เป็นถ่านแพ็คนะครับ ตัวนี้ต้องเอาไปชาร์จกับแท่นชาร์จนะครับ นะครับ มีแพ็คสั้นแล้วก็แพ็คยาว แพ็คยาวหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แพ็คสั้นจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แพ็คยาวจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม พวกนี้ต้องชาร์จกับแท่นชาร์จ อ่า ตัวต่อไปนะครับ เป็น ไอคอม นะครับ สอง เอส พวกนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับ ต่อจาก สอง จี เนี่ยคือรุ่นเก่า จริงๆ ไอ้ วี แปด นี่ก็เก่าแล้วนะครับ เก่าจนเขาเรียกเขาเรียกว่าเลิกผลิตไปแล้วนะครับ สอง จี นี่ก็คือย้อนลงไปอีกนะครับ สอง เอส นี่ก็มาประมาณ สอง จี นะครับ มีขนาดเดียวเลย เป็นจริงๆ อ่า ตัวเนี้ย คือถ้าเป็น สอง เอส ก็คือยาวนะครับ ยาวนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย จริงๆ ถ้าเป็นกล่องแท้ๆของเขาที่มีสกรีน ไอคอม บี พี แปดสอง เนี่ยสั้นนิดเดียวเองนะครับ ไอ้พวกนี้ของแท้หายากมาก ลูกค้าส่วนมากมาถามกันว่า เฮ้ย โอ้โห พี่มีแบต มีกล่อง มีแบต สอง เอส ของ บี พี แปดสอง ไหม กล่องเปล่าๆเนี่ย ในตลาดบ้านเราขายกันเหมือนพระเครื่องเลยนะครับ ก้อนหนึ่งตก สองพัน ขนาดถ่านข้างในเสื่อมนะ เอาแต่กล่องสวยๆเนี่ยก็ขายกัน สองพัน นะครับ แต่ก้อนนี้ก็คือถามว่ามันไม่มีสกรีนหรอกครับ แต่มันใช้งานได้ไปชาร์จกับแท่น ผมขายอยู่ ห้าร้อย บาท เป็นถ่านใหม่นะครับ ไส้ถ่านใหม่นะครับ มีขั้วชาร์จปกติ นะครับผม แล้วก็มาดูตัวต่อไปนะครับ เป็น Motorola จี พี สามสองแปด อ่า ตัวนี้ ถ้าเป็นตัวที่ใช้ในโรงกลั่นเนี่ยจะเป็น เอ็ม ที เอ็กซ์ เก้าร้อย แต่ผมไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น จี พี สามสองแปด เป็นแบตเตอรี่เฉยๆปกตินะครับ ราคาจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ของ Motorola นะครับ จี พี สามสองแปด ใช้กับ สามสองแปด ได้ สามสามแปด ก็ได้ สามสองแปด กับ สามสามแปด ต่างกันยังไง สามสามแปด เนี่ย จะมี keypad จะมีปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนโทรศัพท์เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เอาไว้กด แต่แบตเตอรี่ใช้ตัวเดียวกัน นะครับ อ่า ก็มีแถมคลิปหลังด้วยนะครับ แต่อย่างไอ้สองตัวนี้ไม่มีแถมคลิปหลัง เพราะว่ามันเป็นแบตสไลด์ครึ่งตัว คลิปหลังมันจะติดกับเครื่อง ไอ้พวกนี้ไม่มีแถมให้นะครับ อ่า ทีนี้มาดูตัวต่อไปนะครับ เป็น ไอคอม สามสิบ เอฟ เอ็กซ์ ไอ้นี่ก็คือรุ่นเก่าไม่มีผลิตแล้ว แต่แบตเตอรี่ก็ยังมีขายอยู่นะครับ อ่า แบตเตอรี่ก็ยังมีขายอยู่ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีแถมคลิปหลัง ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้ถ้าเป็นเครื่องราชการเนี่ยก็จะเป็น ไอคอม สามศูนย์สามสาม หรือ สามศูนย์สองสาม ก็ใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกันนะครับ แต่แบตเตอรี่จะเป็นสีดำ สั่งได้เหมือนกัน เรามีของนะครับ เรามีของแต่ผมไม่ได้เอาขึ้นมาโชว์นะครับ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ ราคาเท่ากันเลยนะครับผม อ่า มาดูตัวต่อไป ตัวนี้เป็น Motorola ซี พี สองสี่หก รุ่นใหม่ล่าสุดของตัวแดง ซี พี สองสี่หก นะครับ อ่า ก็ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน มีคลิปหลังแถมเหมือนกันนะครับผม อ่า ทีนี้มาดูตัวต่อไปนะครับ เป็น Motorola เอ็ม ที พัน นะครับ เอ็ม ที พัน ก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับ ก้อนใหญ่มาก ตัวนี้ถ้าเป็นตัวดำจะเป็นตัว พี สองร้อย สีดำนะครับ สีดำ แต่ถ้าเป็น เอ็ม ที พัน จะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทา แพ็ค แบตแพ็คตัวนี้ อ่า ต้องเอาไปชาร์จกับแท่นนะครับ ก้อนหนึ่งจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท อ่า ตัวนี้นะครับ เป็นแบตแพ็คของ เอ็ม ที พัน นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะ สำคัญหน่อยก็คือเป็น เป็น เป็นแบตเตอรี่ สอง จี ที่เราสามารถ แพ็คกับ กับถ่านลิเธียมได้ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ย หาซื้อแท่นชาร์จไม่ได้ ซึ่งตอนนี้วิทยุรุ่นเก่าบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง จี สอง จี เอ็กซ์ ไอคอม เอ่อ สอง เอส ที สองสอง พวกนี้แท่นชาร์จแทบหาไม่ได้แล้ว เพราะว่าบริษัทแท่นชาร์จในประเทศไทยที่ทำแท่นชาร์จเอาเอาแบตเตอรี่ไปเสียบไม่มีไม่ทำแล้ว เขาก็เลยดัดแปลงตัวแบตเตอรี่พวกนี้ให้เป็นลิเธียม โดยการเจาะรูนะครับ แล้วก็ต่อ ดี ซี นะครับ ใช้ตัวนี้ชาร์จเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ จะทำได้ทุกรุ่นแทบทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง จี สอง จี เอ็กซ์ ไอคอม อ่า สอง เอส ถ้าบางคนไม่ชอบแท่นชาร์จนะครับ ชอบน้ำหนักเบาๆ ก็สามารถสั่งทำได้นะครับ ทั้ง สิบสอง โวลต์ และก็ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ นะครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ เนี่ย อะแดปเตอร์ที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็น แปดจุดสี่ นะครับ มัน มัน มันใช้ได้ แต่ถ้าเป็น สิบสอง โวลต์ อะแดปเตอร์ก็จะเขียนว่า สิบสอง โวลต์ นะครับ ไอ้ ไอ้โวลต์ที่แตกต่างก็จะทำให้เหมือนกับ แรงดันของโวลต์มันจะต่างกันนะครับ อย่าง สอง จี ถ้าโวลต์สูงๆหน่อยวัตต์ก็จะออกเยอะหน่อยนะครับ อย่างตัว โวลต์ต่ำๆวัตต์ก็จะออกน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ราคาเนี่ยถ้าเป็นแบตลิเธียมสั่งทำตัวเนี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทั้งอะแดปเตอร์ด้วยทั้งแบตด้วยนะครับ จะมีขายเป็นคู่นะครับผม ที่ที่เราเน้นขายเป็นคู่เพราะว่า รูที่เราเจาะเนี่ยมันจะเหมาะกับแจ็คที่ผมทำบางบางที่เนี่ยเอาอะแดปเตอร์ที่เป็นชาร์จลิเธียมแต่แจ็คมันเล็กอะครับ บางที่ที่มา จริงๆแบตเตอรี่ลิเธียมไม่ใช่มีแต่ผมทำอย่างเดียว มีร้านอื่นก็ทำแต่แจ็คเนี่ยบางทีมันไม่เท่ากัน มาซื้อแบตกับผมไปรูแจ็คเบ้อเร่อเลย แล้วก็ไปเสียบกับอะแดปเตอร์ที่เป็นแจ็คเล็กๆมันไม่ได้นะครับผมมันไม่ได้มันก็ต้องเหมือนกับ จริงๆก็ควรจะซื้อเป็นเป็นคู่กันไปนะครับผมทั้งทั้งอะแดปเตอร์แล้วก็ทั้งแบตเตอรี่ แต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้าเคยซื้อ อ่าแบตลิเธียมของผมไปแล้วมีอะแดปเตอร์อยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าขนาดของแจ็คมันเท่ากันนะครับ อ่าส่วนมากก็จะมีมีขายหมดทุกรุ่นสั่งทำได้ เอ็ม ที พันก็มี เอ็ม ที พันเนี่ยจะราคาสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องวางแบตลิเธียมหลายแพ็ค นะครับ ต้องต้องวางแบตหลายแพ็คแล้วก็มิลลิแอมมันจะค่อนข้างสูงนะครับ การทำการการสั่งจัดทำมันยากหน่อย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รวมอะแดปเตอร์ นะครับของของของตัว เอ็ม ที พัน หรือ พี สองร้อย นะครับทำได้แทบทุกรุ่นนะครับ แล้วก็จะมาดูตัวสุดท้ายกัน อ่าเป็นถ่าน บะบะอ่าบางคนเนี่ยใช้กล่องราง ใช้กล่องรางแล้วก็อ่าไม่มีถ่าน สอง เอ ที่เป็นแบบชาร์จผมมีจำหน่ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นถ่านชาร์จที่มีหัวนะครับ เอาไปชาร์จกับแท่นชาร์จที่ซื้อตามห้างได้เลย ที่วางเรียงเรียงกัน สามสี่ ก้อนเนี่ยชาร์จ เอาไปใส่แล้วก็ชาร์จได้มีหัวนะครับ เอาไปใช้กับรีโมทก็ได้นะครับ ไม่เปลือง ตัวนี้จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมนะครับผม ราคาก้อนละ สามสิบ บาท บางคนเอาไปซื้อไปใช้กับรถบังคับก็ได้นะครับ ผมผมก็จะมีจำหน่ายเหมือนกันนะครับ มีมิลลิแอมตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จนไปถึง สองพัน มิลลิแอมแต่หลักๆลูกค้าใช้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมมันก็เกินพอแล้วนะครับผม เพราะว่าราคาต่อก้อนก็ก็ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ซื้อไปใช้งานได้นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ นะครับ แบตเตอรี่พวกนี้เนี่ยรับประกัน สาม เดือนนะครับ ทุกๆอย่างเลยทั้งทุกอุปกรณ์เลยนะครับ แบตเตอรี่อะแดปเตอร์ชาร์จพวกนี้รับประกันให้ สาม เดือน ถ้าเสียก็ สามารถส่งเคลมได้ ผมสามารถส่งเคลมกับโรงงานที่ผลิตตัวนี้ได้นะครับ อ่าหลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ อ่าก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็คือวันนี้ก็มาแค่รีวิวแบตเตอรี่เฉยๆ แบตเตอรี่นี่จริงๆมีเยอะ มันจะมีของพวกยี่ห้ออื่นอีกอย่างพวก Spender พวกนี้ก็ต้องสั่งนะครับ เพราะว่า Spender ไม่มีขายตามท้องตลาดเหมือนกันเหมือนกับ Saver เลย กล่องของ Spender จะค่อนข้างหลากหลาย Spender ก็สามารถเลือกเข้าไปดูในลิงก์ Shopee กับ Lazada ได้นะครับอ่าผม ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกัน ช่วงนี้โควิดก็รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะครับ เข้าบ้านล้างมือนะครับ ออกกำลังกำลังกายสม่ำเสมอ ผมตอนเย็นผมก็จะพาลูกๆปั่นจักรยานรอบๆหมู่บ้าน แต่ตอนปั่นในหมู่บ้านเราก็ต้องใส่แมสด้วย เพื่อเพื่อการการกระจายของเชื้อนะครับ ก็อยู่ในส่วนรวมบางทีเราก็ต้องเหมือนกับระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ให้เป็น ที่แพร่เชื้อกับคนอื่น ถ้าเราติดมาเราก็ไม่ต้องแพร่ใครนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ